ไม่โสดแล้วจ้า เปิดวาร์ปจูเนียร์หวานใจแจ็คกี้ชาเคอลีน เตรียมปิดตำนานจิ้นพระเอกดัง หลังจากที่ครองตัวเป็นโสดมานานหลายปีสำหรับนักแสดงสาวอารมณ์ดีอย่างแจ็คกี้ชาเคอลีน ที่ช่วงที่ผ่านมาหัวใจของเธอว่างจัด จนออกมาเผยสเปคผู้ชายที่ชอบ อย่างพระเอกคมเข้มเกรทวรินทรจนกองเชียร์หลายคนนั้นออกแรงจิ้นกันยกใหญ่ เพราะโมเมนต์ที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันนั้นน่ารักมากๆ และอยากให้เป็นคู่รักกันจริงๆ ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ แต่ทว่าล่าสุดดูเหมือนว่าสาวแจ็คกี้หัวใจจะไม่ว่างอีกต่อไปแล้ว เพราะมีภาพหลุดมุ้งมิ้งเกี่ยวก้อยกับหนุ่มหล่อน้องน้อย ทั้งสูงโปร่งหล่อเท่นิสัยดี ตามเอาอกเอาใจนางเอกสาวของเราไปแทบทุกที่เพราะก่อนหน้าที่จะควงคู่กันไปกินชาบู ก็มีคนตาดีเห็นทั้งคู่พากันไปเดินสำเพ็งมาแล้ว เรียกได้ว่าภาพดังกล่าวสร้างความฮือฮาอย่างมากทีเดียว แถมยังมีเพจดังอย่างเจ๊มอย108แซวถึงนางเอกสาวว่านางเอกแม่น้องบองไม่แคร์ลูกชายล้านทองแล้วเด้อล่าสุดชีเจอแชร์ภาพควงพระเอกหนุ่มใหม่ กินชาบูมาร่าหัวใจพองโตแล้วหรอแม่ ซึ่งก็ทำเอาหลายคนนั้นเข้าไปกดไลค์กันยกใหญ่ พร้อมถามไถ่ว่าพระเอกคนนั้นคือใคร จนล่าสุดเพจดังได้ออกมาเฉลยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าเป็นพระเอกน้องใหม่จูเนียร์กาจบัณฑิต ที่เจ้าตัวกำลังมีผลงานด้วยกัน เอาเป็นว่าใครที่อยากรู้ความคืบหน้าว่าสองคนนี้เขาพัฒนาไปถึงขั้นไหนก็ต้องรอติดตามกันต่อไป แต่งานนี้ดูเหมือนว่าคนรอบตัวจะเห็นด้วยกับความรักครั้งนี้ของนางเอกสาวและพระเอกหนุ่มคนนี้ซะเหลือเกิน เพราะคุณแม่ของสาวแจ็คกี้นั้นก็ถึงขนาดลงทุนบินจากเชียงใหม่เพื่อมาดูตัวพระเอกว่าคนนี้ผ่านไหม ขณะที่เพื่อนๆก็พากันลุ้นเป็นกองเชียร์ให้กับคู่นี้กันแบบสุดตัวทีเดียว โดยสาวแจ็คกี้และหนุ่มจูเนียร์นั้นมีผลงานร่วมกันในละครเรื่อง 18 มงกุฎสะดุดเลิฟที่กำลังออนแอร์อยู่ณขณะนี้ แม้ในละครจะไม่ได้ประกบคู่กัน แต่ก็มีฉากที่ต้องเข้าซีนด้วยกันอยู่บ่อยๆ งานนี้อาจจะเป็นบ่อเกิดแห่งความรักครั้งนี้ก็เป็นไปได้ ส่วนหนุ่มจูเนียร์นั้นหลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก โดยเขานั้นเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง จากที่ผู้จัดการส่วนตัวมาเห็นในงานฟุตบอลประเพณี ซึ่งเขานั้นยืนถือธงหลังริววชิรวิทย์จึงได้ติดต่อมาร่วมงานกัน ส่วนตอนแรกที่ทำให้เริ่มสนใจงานในวงการบันเทิง ก็เพราะว่าตอนแรกตั้งใจจะถ่ายแบบถ่ายโฆษณาและถ่าย MV เพื่อนำเงินไปเรียนต่อปริญญาโท จะได้ไม่ต้องขอเงินพ่อกับแม่ แต่สุดท้ายก็จับพลัดจับผลูมีละครเรื่องแรกเข้ามา นั่นก็คือเรื่องยมทูตกับผู้สาว จนกลายเป็นพระเอกหน้าใหม่ที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคนเลยละค่ะ ในขณะที่สาวแจ็คกี้ชาเคอลีนนักแสดงลูกครึ่งไทยเยอรมันคนนี้นั้น ก็เริ่มต้นเข้าสู่วงการจากการเข้าร่วมประกวดร้องเพลงในรายการทางช่อง WTV ช่องโทรทัศน์ของเชียงใหม่ ซึ่งเธอได้รับรางวัลชนะเลิศทำให้เธอได้มีโอกาสรู้จักกับโมเดลลิ่ง โดยเธอนั้นได้ถูกชักชวนให้มาถ่ายโฆษณา โดยเริ่มแรกเธอได้เริ่มถ่ายโฆษณาที่จังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาได้เริ่มเข้าประกวดมิสทีนไทยแลนด์และสามารถเข้ามาถึงรอบ 15 คนสุดท้าย ก่อนจะมีผลงานการแสดงละครเรื่องแรกอย่างเงาพาย และมีผลงานอีกมากมายต่อมาเรื่อยๆนั่นเอง